สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะ มาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสอง หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สองนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ห้านะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบห้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบห้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบนะจ๊ะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะคะถ้าพี่ๆนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะคะศูนย์หกสองนะคะหกหกสี่สองสองสี่หนึ่งนะคะหรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์หกสองนะคะหกสี่สองสองสี่หนึ่งเหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะแต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ฝากพี่ๆนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอจบ อี พี ที่สี่ห้าหนึ่งจ้า